สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูก็สวัสดีที่ทุกท่านนะครับนี่ก็ใกล้หวยออกแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับผมให้ได้รวยมีเงินทองใช้กันทุกท่านเลยนะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับเรามาดูโพยที่เราลงประจำกันนะครับ รวมเลขคนดังออนไลน์นะครับวันนี้ก็ลงประจำเหมือนกันนะครับผมมาดูว่าแต่ละ อาจารย์ดังนะครับมี อาจารย์ไหนให้เลขตัวไหนบ้างนะครับผม ตอนนี้ที่แอดมินดูไปเลขอั้นก่อนเลขอั้นที่แอดมินเห็นนะน่าจะมีแต่17นะ1771แล้วก็817นะครับ817นะ ถ้าแอดมินดู <laughs> เอาจริงเลยคือมันอั้นนานแล้วแหละตัวเนี้ยอั้นสักพักหนึ่งแล้วแหละแอดมินก็คิดว่าอาจารย์คนไหนให้นะทำไมไม่หาไม่เจอ <laughs> ว่าอาจารย์ไม่หวยคนไหนแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่าไม่ใช่ เจ๊ฟองเบียร์ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะตอนแรกแอดมินนะ คือไม่ได้ตามข่าวนะไม่ใช่คนแบบไม่ใช่คนกรุงเทพนะเราก็ไม่รู้นะ อ๋อห้องเลข8นี่มันเป็นว่า817นี่อ๋อแล้วก็แบบเห็น ตอนว่า817นี่มันเป็นแบบเลข หมายเลขเลือกตั้งเนาะผู้ว่าเนาะ8เลข8แล้วก็ คนที่17นะเป็น817นะครับโอ้โหแบบอันแบบมาถึงหวยเลยนะ ก็คือแบบเป็นตัวอั้นแบบเต็มๆเลยนะครับ817นะครับที่มันเห็นน่าจะมีอยู่ตัวเดียวอยู่ตอนนี้นะถ้ามีดูนะถ้าเกิดในณตอนนี้นะครับผมอ่ะ ขนาดเจ๊ฟองเบียร์กับแม่น้ำหนึ่งหรือว่าเจนุกหรือว่าอื่นๆเนี่ยยังไม่อั้นเลยนะ <laughs> จะไม่อั้นเลยนะครับผมก็ในนั้นแหละอิงตามตลาดสีแดงแล้วกันนะครับอิงตามตลาดสีแดงอ่ะเอามาดูกันว่าเจ๊ฟองเบียร์ให้อะไรนะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้แบบวันก่อนเนี่ยอ่ะเป็น564นะครับเลขมันคล้ายเลขก่อน6446 62มัน42 42นะครับก็คล้ายเลขเดิมนะครับใครที่ชอบก็เลือกได้เลยนะครับอันนี้เป็น6462นะครับ6869นะครับแล้วก็แม่น้ำหนึ่งแม่หนึ่งมี494090นะครับแล้วก็490567นะครับในส่วนแม่หนึ่ง คล้ายกันไหมก็พอ ไม่ใช่เลขตรงกันเดี๋ยวตัวนี้มัน564นี่567นะแบบ ก็ ใกล้ๆกันอยู่นะอันนี้ก็เน้น4เหมือนกันเลยทั้งสองเจ้าเลยนะครับ แต่มินไม่ค่อย เนี่ยเขาอย่างส่วนตัวมินไม่ค่อยได้ซื้อเลข4เท่าไหร่นะเพราะว่ามันนานที่ออกนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ตามเลข4เท่าไหร่นะครับของเจนดุกบารมีมหาเฮงนี่ก็เข้าเรื่อยๆอยู่นะครับโดยเฉพาะ2ตัวนะมีอันนี้ให้เป็น915 16 17 25 72แล้วก็75นะครับนี่ก็โซนของเจนุกนะครับเพชรก้าเด็กชายนำโชคนี่ก็เข้าอยู่เรื่อยเหมือนกันแต่ว่าเลขจะหลายตัวนิดนึงนะครับมี57อ่างท่ากลับด้วยเนาะมี57 27 51นะครับ2 1 6 1 9 1 7 1นะ2 5 6 7 9 7นะครับ แล้วก็น้องลูกแก้วพาปังน้องลูกแก้วพาปังอันนี้แอดมินไม่ได้ตามนะอันนี้ ไม่ได้ตามแอดมินไม่แน่ใจว่างวดก่อนนี่ถูกหรือเปล่าแต่น่าจะถูกนะเขาเลยเอามาใช่ไหมครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะถูก2ตัวนะแต่ว่าไม่ได้ตามก็ไม่ได้ดูนะครับผมอันนี้ก็ให้งวดนี้ก็ให้เป็น784 254ให้4กันนี้แล้วนะครับให้เลข4ของละ พอแล้วก็73 7 3 4 4 7นะครับในโซนนี้ของหนุ่ยพระลานหนุ่ยพระลานเพิ่งหลุดไปงวดก่อนนะครับเวลาหลุดไม่ค่อยหลุดเกินงวดหนึ่งเลยนะทำให้น่าสนใจมากนะแต่เลขจะไม่ค่อยเหมือนกับอันนี้นะเหมือนกับข้างบนนะ ดูต่างกับเจ้าอื่นทั้ง4เจ้านี้หมดเลยนะครับ70มีไหมข้างบนเนี่ย ไม่มีเลยนะครับผมต่างกันมากเลย72มีอยู่นะครับ72นี่มีอยู่72มีอยู่แล้วก็80 80ข้างบนก็แทบจะไม่มี82นะครับมันก็ต่างกันดูมีใกล้ๆกันมีตัวที่มีคล้ายก็มี72อยู่ตัวเดียวนะครับตัวนี้นะครับ3ตัวเป็น570 572 580 582ครับ ของเจ้าดุพระรานนี้ค่อนข้างแม่นมากๆนะครับคือช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยหลุดไม่เกินงวดหนึ่งงวดต่อมาเข้าตลอดโดยเฉพาะ2ตัวนะ2ตัวเนี่ยเข้าบ่อยมากจริงๆ3ตัวเคยเข้านานๆทีจะเข้าทีหนึ่งแต่ว่าก็เข้ามาก็เคยเข้านะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมอามินก็คิดว่า ดุยพลังก็น่าจะกันไว้สักหน่อยเหมือนกันนะท่านเนี้ยเพราะว่า ต้นที่ผ่านยังไม่หลุดเกินงวดหนึ่งเลยอะแต่ว่าวันนี้ก็เป็นไปได้หมดอะเลขมันกระจายมากๆเหมือนกันเนี่ยเลขมันแบบ ดูว่าเหมือนกับยากนะงวดนี้ยากอยู่นะครับผมเลขกระจายขนาดเลขดังยังเป็นเลขเลือกตั้งผู้ว่าเลย <laughs> ไม่ใช่เลขของอาจารย์ดังเลยเพราะว่างวดก่อนอาจารย์ดังตายเรียบหมดเลย <laughs> 012ตายเรียบหมดเลยนะครับผมก็คือแบบแทบจะตายเรียบหมดเลยงวดก่อนนะครับ ถ้างวดนี้ก็แบบ น่าสนใจนะ ด้วยเป็น08 08ก็ได้นะหมายเลขเลือกตั้งแบบ หมายเลขนะเพราะว่าที่แบบเลือกตั้งก็เป็น8เนาะเลข8แล้วก็อันนี้ก็เป็น08ก็ได้นะด้วยเป็น08อาจจะขยับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบ817ตรงๆอ่ะถ้า817ตรงมันว่ามันแบบมันยากไป เราแบบตามสถิติไอ้ตัวที่อั้นอย่างเงี้ย อั้นเดี่ยวๆอย่างเงี้ยอันตัวแรกเดี่ยวๆอย่างเงี้ยไม่เคยออกเลยนะ น่าจะเป็นแบบ10กว่างวดที่ผ่านมาไม่เคยออกเลยถ้าตั้งแต่ยังจำได้เลยนะงวดตัวที่อั้นเนี่ยนานมากเลยนะที่ น่าจะ10กว่างวดตัวอั้นอย่างเงี้ยแบบ กลัวมากเลยว่าชนเลขอั้นชนเลขอั้นที่เราแบบเลขอั้นแบบไม่ออกตลอดนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือแบบ ก็อั้นเต็มๆตัวเดียวเลขเลือกตั้งผู้ว่า817 1771นะ2ตัวนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาดูรีวิวนะครับรีวิวโพยนะครับของอาจารย์ดังกัน สักหน่อยนะครับผม ก็ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ ของศาสตร์มืดก็ให้เป็นแบบ216เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันละกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมก็ในทางตัวว่ามันแบบเลขดังเป็น17มันก็อาจไปออก16ก็ได้นะเพราะว่ามันชอบเป็นแบบนี้นะ16มันก็เป็นเลขที่เคยออกเนาะแต่ว่าอาจเป็น6 6 1 6 6 1อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย ในใจมินเอง <laughs> ใจมินเองนะครับ คิดดังไปนิดหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะครับไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับขอให้รวยๆทุกท่านถูกรางวัล กันทุกคนเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม